สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับครัวลุงเจิดอีกแล้วครับ วันนี้ลุงเจิดจะมาทำ ฉู่ฉี่ปลาดุกครับ นี่ปลาดุกครับ ได้ปลาดุกมา1 กิโลครับ จะมาทำฉู่ฉี่เนาะคนเมืองเป็นของซูซีครับซูซีปลาดุก ที่เราเตรียมมาก็มีปลาดุก1 กิโลครับปลาดุกนี้ผมจะไปทอดกรอบก่อนนะครับ ถ้าปลาทอดมันจะเละครับ ผักที่เราใส่ก็จะมีโหระพาครับเนาะโหระพา ผักชีฝรั่ง ต้นหอมผักชีครับ ส่วนเครื่องปรุงของเราก็จะมีพริกแห้งครับเนาะ พริกแห้ง หอมขาวหอมแดง จะใส่พริกขี้หนูไปหน่อยครับ รากผักชีนิดหน่อยครับ กะปิเนาะกะปิเกลือ ที่ขาดไปได้ผมใส่ตัวนี้ครับเนาะถั่วเน่าแผ่นครับถั่วเน่าจี ตัวนี้จะไปโรยทีหลัง เครื่องปรุงของมันก็จะมีเพิ่มก็คือจะไคร้ครับผมจะไคร้ขมิ้นข่า ต้องตำเข้าไปตัวครับ จะใส่ใบมะกรูดไปตัวครับ ปรุงรสด้วยชูรสน้ำปลา
นี่เปิดไว้เหรอ
จะใส่อันนี้ไปหน่อยครับน้ำปลาร้านิดหน่อยครับ มาดูขั้นตอนแรกผมจะเอาปลาตัวนี้ไปทอดกรอบก่อนครับผม ตั้งน้ำมันร้อนๆเอาปลาไปทอดครับ ทอดกรอบครับ เมนูนี้เราจะเอามาทอดกรอบครับถ้ามาทอดผัดแล้วมันจะเละครับ ทอดกรอบมันก็น่ากินไปแห่งแบบนึงครับมาทอดก็ได้นะแต่ว่าเวลาผัดแล้วมันจะเละครับ ทิ้งปลาทอดไปครับเอามาทำขั้นตอนอื่นต่อไปครับปล่อยมาทอดมันครับ เอาจะไคร้มาซอยไว้ครับ จะไคร้ซอยเราจะเอามา ตำกับน้ำพริกเขานี่นะ จะไคร้ ขมิ้นข่า ตำกับพริกแกงของเขาเนี่ยหอมๆครับเวลาผัดแล้ว ซอยก็ระวังหัวแม่มือด้วยครับ ง้มหัวแม่มือหน่อยนะวิธีซอยนะครับ เอาข่ามาซอย สมุนไพรหมู่นี้นะครับถ้าเราปลูกไว้ที่บ้านเราก็จะได้กินมันนี้ครับมันต้องได้ซื้อครับ จะไคร้ข่าขมิ้นนี่นะครับ แต่บ้านผมปลูกแล้วมันแบบพอใจครับ ต้องไปซื้ออยู่ดีอะ ใส่หอมซอยหอมบัวครับ หอมบัวคนเมืองฮ้องหอมบัว คนไทยก็ฮ้องหอมแดงนะครับ อ้าว ป๋าตี้เฮาทอดได้ตี้แล้วครับ เดี๋ยวเฮาจะตักขึ้นมาพักไว้ก่อนนะครับ ปลาดุกทอดกรอบ ก็ตึงอันต้มโคล้งวันนั้นน่ะ เหมาะขนาดครับ เอา ตักขึ้นมาก่อนครับ อันนี้เป๋นป๋ารอบตี้นึ่งนะครับ เพราะป๋าเฮาซื้อมาตั้ง 1 กิโล ทอดสองรอบครับ เอานำป๋าลงไปทอดรอบตี้สอง ทอดแล้วทิ้งไว้นั่นก่อน เรามาทำขั้นตอนอื่นต่อไปครับ นำพริกแห้งมาตำครับ ตำให้ละเอียด ผมจะใส่ตึงพริกแห้ง พริกขี้หนูครับ เพิ่มความเผ็ดแหมหน้อยครับ ใส่รากผักชีไปสองราก สามราก ใส่อันจักไคร้ ขิง ข่า ขมิ้นครับ หอมแดง หอมขาว พริกแต้ พริกขี้หนู ตำรวมกั๋นนะครับ ใส่กะปิไปประมาณ 1 ช้อนนะครับ กะปิแกงนะครับ ไม่ใช่กะปิกุ้งนะครับ ต้องใช้กะปิแกง เกลือไปประมาณครึ่งช้อน ตำครับ ตำให้ละเอียด อันนี้ขั้นตอนการตำพริกแกงครับ มันจะมีเป๋นขั้นเป๋นขั้นนะ เวลาทำกับข้าวนะครับ พริกแกงเฮาก็ใส่ถั่วเน่าจี่ไปแผ่นนึ่งนะครับเนาะ มันหอมอะเวลาใส่ถั่วเน่าจี่นะครับ ผมชอบใส่ถั่วเน่าจี่นะครับ มันหอมได้นะ อาหารเมืองเนี่ยครับ เมื่อตำได้ตี้แล้วเฮาก็
โอเค
ตักใส่ถ้วยไว้ครับ เดี๋ยวเฮาจะมาคั่วกับน้ำมัน ตักเก็บไว้ก่อนครับ ป๋าทอดรอบสองเริ่มจะได้ตี้แล้วครับ เริ่มกรอบแล้ว ตักขึ้นมาพักไว้ก่อน หมดแล้วครับ ป๋าบ่มีแล้ว นะครับ ขั้นตอนต่อมาเฮาจะเริ่มผัดแล้วครับ เอาพริกแกงลงไปผัดกับน้ำมันครับ ใส่น้ำมันไว้หน้อยเดียว เพราะวันนั้นผมใส่นักไปหน่อย แกงผักกาดอะ <laughs> เยิ้มเลยอะ อ้าว คั่วให้หอมเนาะ คั่วให้หอม คั่วจะให้ดีต้องมีเสียงเอฟเฟกต์ด้วยนะครับวันนี้ จะมีฮัตเชียวมา <laughs> เมื่อคั่วไปมันก็เริ่มแห้งก็เริ่มเติมน้ำไปหน่อยครับ เติมน้ำเลี้ยงให้มันบ่ให้หม้อมันไหม้ครับ การ ทำฉู่ฉี่ปลาดุกนี่มันจะเป็นน้ำขลุกขลิกนิดๆนะครับ อาจจะแห้งเลยก็ได้ครับ เติมน้ำเคี่ยวเรียกได้ตีแล้วบอ เลี้ยงน้ำไปเรื่อยๆ ชิมรสชาติดูครับเนาะ ชิมรสชาติก่อนปรุง ปรุงเสร็จแล้วเราก็จะเอาปลาที่เราทอดลงทีหลังครับ มันเค็มไปหน่อยครับผมใส่ชูรสนิดหน่อยพอแล้วครับ ใส่เกลือนักไปหน่อยวันนี้นะ น้ำปลาก็บ่ต้องใส่แล้วครับ น้ำปลาร้าก็บ่ต้องใส่แล้วครับ เค็มแล้ว เอาใบมะกรูด ใบมะกรูดมาใส่ ใบโหระพา ขาดไปได้เลยครับโหระพากับใบมะกรูดนี่นะ หอมอ่ะ ถ้าเป็นผัดเผ็ดก็จะมีพวกกระชายเนาะ ผักหลายๆอย่างเข้ามาเห็นบะเขือบะทั่วครับผัดเผ็ดนะ แต่นี่เป็นฉู่ฉี่ไปได้ครับ เดี๋ยวกันน่าจะทำผัดเผ็ดครับผัดเผ็ดปลาดุกเนาะ เอาปลาที่เราทอดกรอบลงไปครับ เราไปคลุกเคล้ากับน้ำแกงที่เราคั่วตะกี้น่ะ มันจะเข้ากันได้ดีครับ แต่ถ้าเราบ่ทอดกรอบไปนะครับ มันจะเละเวลาเราเอาลงนี่นะ คนบ่ได้เลย ใส่พริกแดงเพิ่มสีสัน เนี่ยทอดกรอบแล้วคนได้สบายแล้วครับ จะน้ำเลี้ยงไปน้อยครับให้มันขลุกขลิกนิดๆ ใส่โหระพาที่เหลือลงไป ชิมอีกทีครับ ชิมอีกรอบ น้ำแห้งเฮ้ย
โอเค เรียบร้อยครับ ผักชีฝรั่งครับ
เอาใบฝรั่ง ผักชีฝรั่งโรยครับ หอมป้อมเป้อ ต้นหอมผักชี โอเคแล้วครับ พร้อมเสิร์ฟแล้ว โอเค อันดูหน้าตาอันฉู่ฉี่ปลาดุกของลุงเจิด ครัวลุงเจิด พอจะน่ากินก่อครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับผม กดกระดิ่งด้วยนะครับ ไปก่อนเน้อ วันนี้นะ สวัสดีครับ